ได้มอบให้กันไม่เคยจืดจางสวพ91เราพึ่งได้
เราคือวิทยุจิตอาสาใครๆก็มา
สวพ91
เหนือกลางอีสานและใต้พี่น้องพึ่งได้
สวพ91
ธรรมะดีๆสาระดีๆที่นี่ก็มีเป็นวาไรตี้
สวพ91
เรียนสลึงเพื่อช่วยสังคมใครก็นิยม
สวพ91
รถติดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดมาก
19:12 น.สวัสดีคุณผู้ฟังสวพ FM91 ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณ จิตวิสุทธิ์ด้วย
ผิดจังหวะเลยคุณ
ผิดจังหวะมากเลย
ไม่ใช่ผิดจังหวะด้วยนะ สวัสดีครับผมคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะวันนี้ฉันมานะเฉพาะกิจแหมนานๆมาทีแล้วที่สำคัญเลยก็คือเมื่อกี้คุยกันอยู่เอ๊ะฝนไม่ตกนะคุณเนาะพูดไปพูดมาอ้าวคุณได้ยินเสียงอะไรไหมคุณจิตวิสุทธิ์ถามดิฉัน
ตกแล้วฮะ
คุณว่าเสียงอะไร
เมื่อกี้ฮึ่มฮั่มฮึ่มฮั่มแล้วก็ฝนมาด้วย
ที่คือภาพคือเสียงฟ้าร้องนั่นเองคุณผู้ฟังค่ะก็นั่งเถียงกันอยู่เอ๊ะเมื่อกี้มันไม่ตกนี่ทำไปทำมาเอ้านั่งประจำการปุ๊บ
ใช่ฮะ
ตกเฉยเลยนะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ก็ดูเงียบๆนะไม่ตกนะก่อนนั้นตกฝั่งธนบุรี
นะทำท่าโชว์ดิฉันอีกแล้ว
นะฮะ <chuckles> คุณมา แต่รายการหนึ่งเรียบร้อยเลยตอนนี้มาอยู่โซนกรุงเทพเหนือแล้วฝนตกแล้วแยกเกษตรนะฮะ
นะเห็นไหม นะมากับนี่แหละคนสวยมากับฝน <laughs> โอ้เขินมาก
เธอมากับฝนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ สวัสดีคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่ทางโซเชียลมีเดียด้วยคุณ
ครับผมทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับพบเจอกันนะฮะทั้งทาง Facebook นะฮะ
ค่ะ
YouTube Twitter TikTok นะ FM91 Trafficpro
นะ
นะแล้วก็เว็บข่าวจราจรก็ www.fm91vkk.com ครับผม
นะคะวันนี้ <laughs> นี่ไงทีมงานพิมพ์สถานีฝนตกต้อนรับดีเจค่ะนะคะขอบคุณมากเลยวันนี้มากู่จราจรนะคะพิเศษเนาะสักหนึ่งวันเฉพาะกิจแทนคุณวนากับ
นะ ครับ ใช่ครับ
ณชิตนะคะแต่ว่า ถึงแม้สองคนนั้นจะไม่อยู่เราเป็นคู่กันแทนก็ไม่เบานะคะคุณคะฝนมาเนี่ยอ่ะขอคุณเทพฤทธิ์ก่อนที่ส่งข้อมูลมา
นะฮะ อิทธิบริษก็รายงานมาแล้วเพชรเกษมเขตธนบุรีฝนตกระดับ3นะฮะก็
ค่ะ อืม
ไล่เรียงกันมาตั้งแต่เมื่อเวลาสัก 18 นาฬิกา นะที่มีฝนตกลงมาเขตฝั่งธนบุรีนะครับ
ค่ะ
18:15 น.ฝนสูงสุดก่อนนั้นเขตทวีวัฒนา
อืม
10.5 มิลลิเมตรแล้วก็เวลา 18:30 น.
ค่ะ
ก็กลุ่มฝนก็มากขึ้นนะครับ หนองแขมบางแคทวีวัฒนาบางบอนบางขุนเทียนจอมทองภาษีเจริญตลิ่งชันนะแนวโน้มฝนสูงสุดเขตหนองแขม16 มิลลิเมตรนะแล้วก็เวลา
อืม
18:45 น.
ค่ะ
ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่นะยังเกาะกลุ่มอยู่แถวนี้นะแล้วก็ฝนสูงสุดก่อนนั้นก็จะอยู่ในพื้นที่เขตภาษีเจริญ 39.5 มิลลิเมตร
ตอนแรกเนี่ย ตอนสักประมาณ 6:30 เนี่ยสูงสุดที่เขตหนองแขม
อืม
16 มิลเองนะ
ใช่ครับ
พอ 18:45 ปุ๊บ
อืม
มาเลย
อืม
ภาษีเจริญ
ครับ
39.5 ฝนมาแล้วคุณผู้ฟังนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกหรือเปล่า ถ้าอยู่ในพื้นที่นี้อัปเดตมาได้นะคุณเนาะ แบ่งปันข้อมูลเข้ามาได้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะเหมือนคุณเทพฤทธิ์ที่ส่งกันเข้ามาบอกเพชรเกษมธนบุรีฝนตกระดับ3แล้ว ตอนแรกได้ที่คุยกันดิฉันก็ถามคุณแหละว่า ตอนที่คุณคุยจอจุดแจมคุณวรยุทธ์น่ะ ติดตรงไหนนะคะ
อืมๆ
เพราะที่ฉันเห็นใน Twitter สายฟ้า91ของเราเนาะ
อะฮะ
FM91 Trafficpro บอกว่าแถวรังสิตนครนายกใช่ไหมที่บอกว่าน้ำท่วมอยู่ตอนนั้น
ใช่ๆ อืมนะครับ
แต่คุณบอกว่าเหมือนจะลดลงแล้วนะ อัปเดตให้หน่อยคุณจิตวิสุทธิ์
เริ่ม ลดระดับลงบ้างแล้วจะเป็น ท่วมระยะสั้นๆนะ
ค่ะ
ถ้าดูจากพหลโยธินฝั่งขาเข้า เลี้ยวซ้ายเข้ารังสิตนครนายกมานิดหนึ่ง นะตรงนั้นแหละนะครับก็จะมีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรแต่ทางสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แจ้งเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
รถสามารถผ่านได้
น้ำลดแล้วนะ
ใช่เริ่มลดแล้วเริ่มลดแต่ยังมีอยู่บ้างผ่านได้
ตรงไหนที่คุณเถียงคุณวรยุทธ์บอกว่าคนสูง 20 เซนหรือน้ำสูง 20 เซน
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ดิฉันแอบดูอยู่เมื่อกี้
ตรงนั้นแหละที่เราคุย กันนี่แหละ
ใช่ไหมคะรังสิตนครนายกตรงนี้ใช่ไหมที่บอกว่า
นะฮะ ใช่แต่แถวคลองหนึ่งนะฮะไม่มีน้ำท่วมนะคลองหนึ่ง
20 เซน ค่ะ
แล้วก็คลองสอง
คลอง 1 คลอง 2
นะฮะรังสิตนครนายกเนี่ย เคลื่อนตัวได้ช้าน้ำท่วมขังไม่มี
ค่ะ
นะก็มีปัญหาตรงจุดกลับรถช่วงปากซอยรังสิตนครนายก27
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียวส่วนรังสิตปทุมธานียังมีอยู่บ้างแถวโรงพยาบาลปทุมเวช
คะ
หมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะฮะก็ไม่ประมาณที่ดู กล้อง CCTV ก่อนนะประมาณสักครึ่งฟุตบาท นะฮะยังมีอยู่ยังมีอยู่
นะ อันนี้เราคุยรอบนอกเนาะรังสิตนครนายกเข้ามารอบในเมืองบ้างไหม
ใช่ครับ รอบในเมืองใช่ไหมฮะรอบในเมือง่นี่ที่มีปัญหาการจราจรขอดูนิดหนึ่งนะฮะ
ใช ค่ะอยากรู้ไงว่าเอ๊ะกลับบ้านในตอนนี้ข้างหน้าน่ะมีอะไรไหมตกแล้วหรือยังตกหรือเปล่าจะไปได้หรือเปล่า
อืมๆ ดูช่วงเย็นๆเนี่ยวันนี้ค่อนข้างเบา
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ย
หนักกว่านี้เนาะ
เมื่อวานหนักมาก
เมื่อวานหนักมากใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ดูเบาไปเยอะนะฮะแต่ก็มี ฝนตกลงมานะครับก็จะมีในพื้นที่รอบในๆแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะราชดำริไปประตูน้ำนะตรงนี้ก็แน่นนะครับฝนตกลงมาในพื้นที่ด้วยท้ายแถวก่อนหน้านั้นไม่มีเลยนะฝนตกลงมานี่ก็สะสมอยู่ตรง
ค่ะ
BTS สถานีราชดำริ แต่มีปัญหาตรงประตูน้ำเท่านั้นนะครับพอเลยจากประตูน้ำไปได้แล้วเนี่ยมักกะสันออกไปดินแดงยังเคลื่อนตัวได้
ดีนะ
จตุรทิศก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่
ค่ะ
นะฮะพระราม9ขาออกดูด้านบนยกระดับพระราม9ก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ สะพานข้ามแยกรามก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับ เพชรบุรีนี่หายไปเยอะเลยนะ
หายไปเยอะนี่อะไรหาย
<chuckles> รถหายไปเยอะนะดีเลยฮะช่วงนี้
<laughs> หายไปเยอะเลยอะไรหายอ๋อรถหายไป
นะ ช่วงอโศกเพชรพร้อมพงษ์เอกมัยคลองตันเคลื่อนตัวได้ดีไม่มีปัญหา
ค่ะนะคะแม้คุณดิฉันก็คิดว่าน่าจะให้หายแบบนี้บ่อยๆก็ดีนะคะ
<chuckles>
หายนี่คือรถน้อยคุณผู้ฟังคะนะ
อาจจะดูท่าทีอยู่หรือเปล่าเมื่อวานนี้มันติดมากนะฮะวันนี้อาจจะลองกลับก่อนเลยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนดูจราจรก่อน
นี่ พอฟ้าครึ้มมาก็กลับตัวเลยนะ
ใช่ฮะ
นะคะนี่ทักทาย TikTok หน่อยคุณจิตคุณเจนนี่คุณจินนี่ด้วยนะไม่ใช่เจนนี่
อืม ใครครับเนี่ย
<laughs> จาก TikTok นะคะขอบคุณมากๆเลย
อื มนะครับ ครับผม
user Max
ก็ส่งมาเยอะเลยนะครับ
9โอ้สวัสดีคุณออนกับคุณจินนี่สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลย
อืม ขอบคุณครับผมนะครับ
มีส่งถูกใจให้ host เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยหลายท่านเลยทีเดียวนะคะเห็นนี่ท่านนี้บอกว่าสวัสดีครับกระบี่ก็ตกอ้าว
อืมนะครับ ครับผม อืมนะครับ
ฝนตกที่กระบี่นะคะ
ใช่ครับ
กระบี่ก็ตกที่นี่ก็เริ่มตกแล้วเหมือนกันนะคะโอ้อยู่ไหนก็ตามนะส่งบรรยากาศกันมาได้นะคะกระบี่ตกที่ไหนตกอีกบ้างคุณคะนะส่งมาเลย
ใช่ครับ
นะ
เหมือนในไลฟ์เนี่ยก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้ฝนตกตรงไหนแนบภาพเข้ามา
ค่ะ
จุดที่ฝนตกก็ได้นะครับจะได้ช่วยแบ่งปันข้อมูลการเดินทางกันนะครับ
นะดิฉันก็พยายามดูอยู่
โอ้ดาวมาแล้วคุณ
จริงเหรอได้ดาวด้วยเหรอ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ <chuckles>
คุณผู้ฟังดิฉันไม่เคยได้ดาวดีใจจังเลยเลยคุณผู้ฟังว่าทำไมคุณเนี่ยอนิกาดีใจไม่เคยได้ดาว
ส่งดาวมาให้คุณ20 ดวงนะคุณตุล นะฮะ
นะคะนอกจากดาวที่เราได้กันแล้วนี่คุณ
อืม
ที่ส่งเข้ามาเห็นบอกฝั่งธนใช่ไหมเมื่อสักครู่คุณก็อัปเดตไปแล้วด้วยเนาะว่าฝั่งธนก็ตกฝนตกนะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
แล้วก็รถก็เริ่มติดแล้ว
เริ่มแน่นแล้วเริ่มแน่นแล้วเส้นทางอะนะครับ
ค่ะ นี่คุณสุรเดช ผกาหอมบอกว่าสวัสดีทั้งสองท่านนะครับผมอยู่ลาดพร้าวโชคชัย4ซอย 37ฝนตกแล้วครับ
อืม อ๋อตกมาแล้วนะครับ
ลาดพร้าวฝนก็มาแล้วนะ
อืมๆ
พัฒนาการก็ไม่น้อยหน้าค่ะคุณคะ
ครับ
คุณ และ มาโอดี้เหรอถ้าอ่านผิดขออภัยนะหรือว่า
อืม
I am Audi ใจค่ะบอกว่าพัฒนาการพระราม9คลองตันฝนตกแล้วอย่างแรงอย่างแรงด้วยนะ
ครับ อืม นะครับ
คะใครอยู่พื้นที่นี้บ้างคุณทิติวัฒน์สวัสดีด้วยนะคะบอกว่าราม2ตกแล้วครับนี่คุณ
อืม
กระจายหลายจุดเหมือนกันนะ
ใช่ก็ค่อนมาจากโซนกรุงเทพใต้ใช่ไหมก่อนหน้านั้นก็มาโซนกรุงเทพทิศตะวันออกกรุงเทพเหนือก็มี
พัฒนาการพระราม9 คลองตัน ค่ะ เนาะ
นะก็ครอบคลุมหลายพื้นที่อะนะครับ
โอ้ตกไม่น้อยเลยเหมือนกันนะเอ๊ะแล้วการจราจรจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
อา ผมดูเพชรเกษมอีกนิดหนึ่งนะครับที่มีภาพขึ้นมานะเพชรเกษมช่วงซอยเพชรเกษม48แถว
ค่ะ
BTS สถานีบางหว้านะเห็นบอกมีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจร
ท่วมแล้วเหรอ
ใช่นะครับเพชร้เกษม48นะฮะขอดูนิดหนึ่งนะครับขยายดูนิดหนึ่งตอนนี้การเดินทางเพชรเกษมเนี่ย
โอ ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย
ถ้าเป็นฝั่งขาเข้าที่จะวิ่งเข้ามาทางท่าพระเนี่ยแน่นตั้งแต่ช่วงสาย1เข้ามาเลย นะขาออกเนี่ยช่วงท่าพระออกไปทางสาย1
ค่ะ
ออกไปทางแยกต่างระดับบางแคเนี่ยจุดที่จะมีปัญหาท่วมประจำก็จะแถวด้านหน้าซีคอนบางแคไม่แน่ใจช่วงนี้ท่วมหรือเปล่าก็เพิ่มเติมเข้ามากันได้
คุณคะ ในไลฟ์สดของเรานะคุณผู้ฟังติดตามได้เหมือนกันนะคะนอกจากจะฟังเราสองคนเจ๊เจ้ากันอยู่แล้วในไลฟ์เนี่ยนะคะ
อืม อืม
มีคลิปด้วยคุณ
เนี่ยตอนเนี้ย ใช่ตอนเนี้ยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือฝั่งของเพชรเกษม
นะ คะ
นะฮะ
BTS บางหว้าเนี่ยฝนตกน้ำท่วม
ใช่แถวซอยเพชรเกษม48
ค่ะ
นะฮะดูแล้วเนี่ย ถ้ารถเล็กหน่อยเนี่ยช่องทางด้านขวา นะฮะ
น้ำเยอะนะ
ใช่ส่วน2ช่องทางด้านซ้ายเนี่ยก็ปริบฟุตบาทเหมือนกันนะ
ค่ะ
ต้องขับระมัดระวังนิดนึงช้าๆหน่อยนะฮะ
เนาะเห็นเลยล่ะเห็นน้ำปริมาณน้ำอยู่เลยนะคะสำหรับคนที่เดินทางมาคุณตาไพศาลสวัสดีด้วยนะคะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นบางเขนสะพานใหม่ไม่มีฝนตกครับ
ครับ นะฮะดีฮะครับผม
นะคะดีละนี่มีอีกหนึ่งท่านส่งมาจาก TikTok เหมือนกัน
อืม
คุณโจดี้บอกว่าหนองแขมตกหนักครับหนักเลยนะคุณ
อืมใช่ๆ
โอ้แถบนู้นไม่เบานะวันนี้นะคะ
ดูเพชรเกษมที่ติดเนี่ยตอนนี้เริ่มกระทบอีกด้านหนึ่งนะคุณอนิการาชพฤกษ์ฝั่งขาเข้า
ตรงไหนคะ
นะครับช่วงบางแวกเข้ามาทางBTS บางหว้าเนี่ยการจราจรหนาแน่นนะครับแล้วก็ตรงไปขึ้นต่างระดับสวนเลียบเองเนี่ยก็ช้าเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ คุณอย่าถอนหายใจนะเพราะว่าหลายจุดเลยนะ
<chuckles> ยังมีเยอะนะ
คุณบอกดิฉันว่าเบาๆนะอันนี้เบาๆนะคุณผู้ฟังแต่ดิฉันฟังแล้วก็มันก็ไม่เบานะ
<chuckles> อันนี้ อันนี้เกิดจากฝนด้วยนะคุณเกิดจากฝนด้วยนะ
เนาะ
ก่อนหน้านั้นน่ะดีแล้วนะ
ตอนแรกเนี่ยยังไม่มา ตอนแรกดิฉันนั่งปุ๊บคุณบอกว่าไม่มา
สาทรใต้บ้างไหม <chuckles>
ไม่มาปุ๊บแป๊บเดียวมาสาทรใต้เป็นยังไง
มาเลย สาทรใต้กับสุรศักดิ์แล้วก็สีลมนะครับ
ค่ะ
รถที่จะไปขึ้นสะพานตากสินออกไปฝั่งธนบุรีตอนนี้ที่มีปัญหาช่วงแรกก่อนก็คือแถวแยกสาทรสุรศักดิ์นี่แหละก็เร่งระบายทุกด้านนี่แหละขึ้นสะพานตากสินนะครับสาทรใต้ท้ายจะอยู่ช่วงซอยสวนพลู
ค่ะ
นะฮะก็ดูยาวอยู่นะ แล้วก็ส่วนสีลมเนี่ยช่วงศาลาแดงถึงแยกสีลมนราธิวาสมาได้ สีลมเนี่ยจะไปเริ่มช้าก็คือก่อนถึงสุรศักดิ์
ค่ะ
มีท้ายอยู่ตรงปากซอยประมวล นะก็มีปัญหาสุรศักดิ์ขึ้นสะพานตากสินด้านหนึ่งด้วยแล้วก็ออกไปทางบางรักเจริญกรุงก็แน่นช่วงด้านหน้าโรบินสันบางรัก
ปากซอยประมวล ค่ะ โอ้โห
นะครับ มเหศักดิ์เริ่มมีสะสมบ้างแล้วนะติดต่อเนื่องจากสะพานตากสินนี่แหละนะฮะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะ นะคะ มาแถบบ้านเราบ้างไหม
เกษตรใช่ไหม
ใช่เกษตรเซ็นทรัลลาดพร้าวแยกรัชโยธินซ้ายออกงามวงวานไปพงเพชรแครายวันนี้เข้าเส้นไหม
งามวงวานขาเข้านี่หมดแล้วนะคุณ
จริงเหรอทำไมวันนี้เร็วจัง
ไม่เชื่อเหรอ <chuckles> ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
<gasps> คุณเชื่อไหม ตอนที่ฉันกลับบ้านไปเวลาเนี้ยถ้าไม่ได้มาแทนคุณวนาเนี่ย
งามขาเข้านะ
มันไม่ได้หมดเร็วขนาดนี้นะ
ขาเข้านะขาเข้ามาทางเกษตรใช่ไหมไม่หมดเร็วใช่ไหม
ใช่ เมื่อคืนขาเข้าติดนะคะ
ฮะ
ขาเข้าติดนะเมื่อคืนน่ะแต่ขาออกสบายเลย
สบายใช่ไหม
ชิวๆใช่เหมือนกัน
ตอนนี้ขาออกยังไม่สบายนะ <chuckles> แต่ขาเข้านี่สบายแล้วนะแยกแครายถึงเกษตรนี่เคลื่อนตัวได้ดี
<chuckles> ค่ะ อืม
ขาออกก็ไม่เกินอุโมงค์เกษต
อืม
รมนุกิจมีท้ายที่หนึ่งช่วงเชิงทางลงอุโมงค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูช่วงใต้ด่วนแล้วก็แครายนี่รถยังหนาแน่นอยู่
โอ้โฮ
พหลโยธินท้ายก็ไม่ถึงห้าแยกลาดพร้าว
อืม
นะครับก็จะมีท้ายก่อนเข้าแยกรัชโยธินติดต่อเนื่องจากเสนานิคมแล้วก็แยกเกษตรก็อยู่ตรงปากซอยพหลโยธินซอย19แถว BTS สถานีพหลโยธิน24นะฮะ
ค่ะ
รัชดาไปพระราม7มีปัญหาช่วงรัชวิภาประชานุกูลนะครับท้ายแถวก็จะอยู่ช่วงเชิงทางลงอุโมงค์รัชโยธินเท่านั้น
อ๋อเชิงทางลงใช่ไหม
เชิงทางลงอุโมงค์รัชโยธินนะครับ
อื้อฮือนี่ดิฉันดูในไลฟ์เราน่าสนใจมากเลยนะ
อือฮึ
อีกหนึ่งคลิปนะคะที่ มีฝนตกกันอยู่คุณขาโอ้โฮใช่
มีตรงไหนเนี่ย ขอดูเรื่องตรงไหนฮะเขาขึ้นมาตรงไหน
เหรอ เดี๋ยวให้ทีมงานบอกนิดนึงตรงไหนนะเนี่ยน่าสนใจมากนะคะกำลังดูกันอยู่
เห็นมีแนวการก่อสร้างด้วยนะใช่ไหมฮะ
นี่แหละก็เลยดูว่าเอ๊ะตรงจุดไหนคุณแหวกดูสิคะ
อ๋อ น่าจะเป็นแถวเดอะมอลล์ท่าพระ
ใช่ไหม
ใช่แนวการก่อสร้างที่เปิดให้ลงอุโมงค์แล้วนะฮะ
เห็นแล้ว
ก็รถเยอะนะฝนตกลงมาหนักนะครับแถวราชพฤกษ์ตลาดพลูนี่แหละนะฮะ
นะ นี่แหละถึงได้บอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็รถก็เยอะเหมือนกันนะคุณจิตวิสุทธิ์แถบนู้นนะ
อืม ใช่ครับรถยังเยอะแล้วก็หนาแน่นอยู่นะฝนตกหนักด้วย
แล้วก็ฝนโปรยเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยฟ้าแลบ <chuckles>
อ่ะ
ต่อค่ะนะ
ตลาดพลูไปแล้วท่าพระไปแล้วนะฮะ
ฟ้าแลบด้วย
ลาดพร้าวนิดหนึ่งนะลาดพร้าวขาออกเมืองเย็นนี้ตอนนี้ช่วงค่ำนี้นะฮะจะมีปัญหาตรงใต้ด่วนลาดพร้าวแล้วก็ตรงจุดกลับรถแถวบิ๊กซี
ค่ะ
นะที่รถยังหนาแน่นอยู่แต่ท้ายแถวนี่ก็ ไม่เกินลาดพร้าว64นะฮะไม่ยาวมากไม่ยาวมาก
แถบนั้นติดแล้วเหรอ
นะครับแต่พอเลยจากช่วงบิ๊กซีลาดพร้าวมาได้แล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ
คุณผู้ฟังค่ะรีบกลับได้รีบกลับเถอะนะ <chuckles> ก่อนจะหนักไปกว่านี้
ลาดพร้าวนี่นาทีทองเลยใช่ไหม
ใช่ก่อนจะหนักไปกว่านี้นี่คือแบบว่าแอบภาวนาให้เลยนะคะว่าจะกลับได้รีบกลับเลยนะเมื่อวานดิฉันก็ลุ้นอยู่แถบ
อืม
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ
อืม
จะมาแยกโยธินเมื่อวานรถเยอะมากคุณช่วงเย็นสักประมาณ
นะฮะ อืม
6 โมงแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือเมื่อวานฝนไม่ตกไง
ใช่
ช่วงแถบๆสักประมาณ 6 โมงเย็น
อ๋อใช่ๆไปตกฝั่งนู้นนะฮะ
นะคะลาดพร้าวมารัชโยธินเนี่ยไม่ตก แต่เขาไปตกแถบรามคำแหงอโศกแถบนั้นเมื่อวานก็ค่อนข้างจะแน่นๆหน่อย
ใช่นะฮะ อืม ถูกต้องครับ
นะวันนี้ก็
เมื่อวานนี่ทิ้งท้ายแถวไว้เยอะเลยนะ <chuckles>
<chuckles>
โซนกรุงเทพทิศตะวันออกแล้วก็ทำมีฝนตกทางฝั่งพัฒนาการน้ำท่วม
ค่ะ
ศรีนครินทร์เมื่อวานนะฮะ
ใช่ไหมวันนี้ดูหน่อยสิศรีนครินทร์ดีไหมลดแล้วเนาะ
วันนี้ดีฮะศรีนครินทร์เนี่ยที่สอบถามจากรอบเช้ายังมีท่วมขังอยู่บ้างแต่รถผ่านได้
นะเพราะเดือน
แถวทางรถไฟหัวหมากนะครับก่อนเข้าแยกพัฒนาการแล้วก็ท้ายแถวก็ไม่เกินแยกกรุงเทพกรีฑา
ค่ะ อืม
นะส่วนศรีนครินทร์ฝั่งขาเข้านี่ถ้าดูจาก ศรีเอี่ยมลงมานี่ก็ยังมาได้เรื่อยๆแต่พื้นที่มีฝนตกนะ
ค่ะ ตกนะ
แถวต่างระดับศรีเอี่ยมวัดศรีเอี่ยมบางนาตราดเซ็นทรัลนะเข้ามาทางแยกบางนานะครับ ศรีนครินทร์ก็จะมีปัญหาก่อนเข้าแยกพัฒนาการท้ายแถวก็ไม่เกินธัญพักษ์ศรีนครินทร์
อืมก็ถือว่ายังได้อยู่
นะฮะก็ยังอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติท้ายแถวของเขา นะ
ปกติถ้าแถวเขาก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีฝนตกมาซ้ำก็จะไม่แน่นมากนักนะคะยังคงไปกันได้อยู่
ใช่ใช่ ใช่ อืม ที่ดู
ก็ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่
ที่ดูจะมีปัญหาในพื้นที่ของสน.หัวหมาก
ค่ะ
นะครับเย็นนี้ค่ำนี้เนี่ยพูดผิด
มีอะไร
ค่ำนี้นะฮะรถเยอะอย่างเดียว
อืม
นะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนยกระดับรามคำแหงที่จะวิ่งออกไปทางแยกลำสาลีนะครับ
ค่ะ
ผ่านแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าแถวซอย85นะ85 83ตรงนี้นะครับ
อืม รถเยอะเหรอ
ใช่ใช่
ดิฉันก็พยายามดูให้คุณอยู่เหมือนกันว่า
นะฮะ
เอ๊ะ ทำไมมันถึงได้มีสภาพการจราจรอ๋อ
<chuckles> รถแน่นรถแน่นก็จะมีการลงจากยกระดับรามคำแหงมันก็จะมาผ่านตรงแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าพอดี
อ๋อ
นะฮะก็จะเหมือนสลับกันผ่านได้กี่เลนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีปัญหาช่วง
ค่ะ
85 83/1 เนี่ยแหละนะครับ
นะ หนักหน่อย
ท้ายแถวสูสีนะอยู่ช่วงมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แต่ว่าแถวนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะคุณผู้ฟังนะแถบรามคำแหงนี่ก็รถเยอะนะ
ถูกต้อง
รถเยอะนะคะแม้ว่าแถบนั้นก็จะมีเรือเนาะ
มีเรือคลองแสนแสบนะฮะ
ใช่ แต่รถก็เยอะ
ก็หนีรถติดได้
นะคะ ก็หลากหลายกันไปแหละสำหรับการเดินทางนะคะ สาทรใต้ยังหนักอยู่ไม่เบาอะนะคะ
ครับ
มีเส้นไหนน่าเป็นห่วงอีกคุณ
ที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมฮะ
มีจุดแดงๆเพิ่มเติมให้หน่อย
ขยับไปดูด้านบนก็ถ้าเป็นรามอินทราวิ่งออกไปมีนบุรีเนี่ย
ค่ะ
จะมีปัญหากัน2ช่วงใต้ด่วนวัชรพลออกไปทางแยกกิโลเมตรที่8ช่วงหนึ่ง นะแล้วก็ออกจาก แฟชั่นนะฮะแฟชั่นขึ้นสะพานข้ามแยกนพรัตน์ไปทางซอยพญาสุเรน นะก็ยังขยับตามกันได้ช้ามีปัญหา2ช่วงนะสำหรับรามอินทรานะครับ
อ๋อ พระยาสุเรนเวลาน้ำเยอะนี่ก็ติดเหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วมันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับแนวการก่อสร้างอยู่นะฮะ ก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะท้ายอยู่ช่วงใต้วงแหวนนี่แหละนะครับ
ค่ะ คุณณภัสวรรณถามว่าเพชรเกษมน้ำท่วมเปล่าคะเพชรเกษมช่วงไหนเอ่ยแต่ว่าที่ได้รับข้อมูลแจ้งมาก่อนหน้านี้เพชรเกษมธนบุรีฝนตกระดับ3เนาะ
ระดับ3แล้วก็มีน้ำท่วมขังแถวซอย48นะเพชรเกษม48นะครับ
นะคะ นะคะ แล้วก็คุณรัศนีมินิมิมิ
ฮะ
บอกว่ารามคำแหงหนักค่ะฝน
อ๋อนะมาเหมือนกันนะ
มาเหมือนกันคุณอนุชาเลขานุกิจก็บอกว่าถนนสุขสวัสดิ์ฝนตกระดับ3เลยครับคุณเยอะนะเนี่ยสุขสวัสดิ์นี่เข้ามาหลายคน
นะฮะ เยอะ
นะคะ คุณพระรามพร ถามว่าแถวเซ็นทรัลบางนา ฝนตกหนักมากค่ะนั่นไงบางนามาแล้วเดี๋ยวจะกระทบมาศรีนครินทร์ไหมแต่เมื่อกี้คุณจิตติสุขว่าศรีนครินทร์ยังแห้งอยู่
น่ะใช่ไหมฮะ <chuckles> ยังได้อยู่ยังได้อยู่การเดินทางก็ยังได้อยู่นะครับ ที่เข้มข้นอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ ตรงไหนคะ
ก็คือการเดินทางสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วก็สะพานพระราม8นะครับ มีปัญหาออกไปฝั่งธนบุรีนะตรวจสอบไปแล้วเจ้าหน้าที่บอกรถเยอะอย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนคู่ขนานลอยฟ้านะครับ คู่ขนานลอยฟ้าก็มีปัญหาตรงทางลงตลิ่งชัน นะลงไปแล้วก็ช่วงทางขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับรถเยอะครับก็ยังติดกระทบอยู่ทั้งสะพานพระราม8แล้วก็สะพานพระปิ่นเกล้านะครับตอนนี้ถ้าอยู่ฝั่งพระนครนะฮะ แยกจปรขึ้นสะพานพระราม8 นะฮะมีท้ายอยู่ตรงทางโค้งวัดอมรคีรี
ค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นราชดำเนินกลางเนี่ย ถ้าอยู่ฝั่งพระนครนี่ยังได้อยู่ยังเคลื่อนตัวได้ดี
ค่ะ
นะป้อมมหาการแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถึงแยกผ่านพิภพดี
ไปได้นะ
มาเริ่มแน่นก็คือทางขึ้นสะพานตากสินเนี่ยแหละทางขึ้นสะพานปิ่นเกล้า นะฮะเริ่มช้าแล้วนะฮะ
นะคะ นะ ดูในไลฟ์สดของเราตอนนี้คุณผู้ฟังคะที่สดๆกันอยู่ผ่านกล้องนะของกทม
อืม อืม
ผ่านพิภพลีลาคุณคะ
ครับ
รถเยอะมากคุณจิตวิสุทธิ์
ใช่ๆนะครับที่ทีมงานขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็แน่น
รถเยอะแล้วก็เหมือนเอ๊ะถนนเปียกหรือเปล่าฝนตกไหมอ่ะ
ถ้าดูก่อนหน้านั้นที่เข้ามาเนี่ยแถวปิ่นเกล้าแถวอรุณบรมเนี่ยฝนตก
ค่ะ ตกใช่ไหมคะ
ต่อไปทางฝั่งตลิ่งชันก่อนหน้านั้นไม่ตกนะ ที่ดูจาก CCTV อะนะครับแต่ไม่แน่ใจหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยฝนตกหรือยังอะนะครับ
ค่ะ เนาะตกเพิ่มไหม
อืม
นะคะตกเพิ่มไหมคุณผู้ฟังอยู่ในเส้นทางเพิ่มเติมได้นะดิฉันดูให้ด้วยสำหรับตามภาพที่เราไลฟ์สดๆให้ดูกันอยู่นี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นห่วงหลายคนแหละกำลังเดินทางกันอยู่ในช่วง นี้ต้องถือว่ายังเป็นช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนสำหรับช่วงเย็นด้วยนะคะที่เราเดินทางด้วยกันแบบนี้นะทุกช่องทางเลยแฟนเพจ
อืม
Facebook Twitter YouTube
อืม
TikTok ด้วย FM91 Trafficpro ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้มีดาวมาด้วยมี host มาให้ด้วยทาง TikTok นะคะแล้วก็อุ๊ย
อืม
คุณ
คุณได้อะไรครับ
ฟ้าแลบ
<chuckles>
<laughs> ดิฉันนั่งองศาที่มองออกไปแล้วแบบเห็นฟ้าแลบเขาจะหนักไหมคะเนี่ยนะ
อืม
ก็น่าจะพอสมควรนะวันนี้ เพราะว่าล่าสุดที่เราได้รับแจ้งนะคุณผู้ฟังค่ะ
อะฮะ
18:45 เนี่ย
อืม
ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะหนองแขมบางแคทวีวัฒนาตลิ่งชันบางบอนบางขุนเทียนจอมทองภาษีเจริญราชบุรณะทุ่งครุนะคะแล้วก็เขตแนวริมแม่น้ำด้วยนะคุณ
อืม อืมนะครับ
พื้นที่พระนครชั้นในเมื่อสักครู่เราพูดถึงแถบผ่านพิภพลีลาเนาะ
อาใช่ครับก็มีฝนตกลงมานะครับ
ใช่ไหมคะ นะแนวโน้มคงที่และฝนยังสูงสุดอยู่ที่เขตภาษีเจริญคุณผู้ฟังค่ะเดินทางเส้นทางไหนบ้างเพิ่มเติมข้อมูลเข้ามาได้นะทุกช่องทางของสส 91นะคะ
อืม ได้เลยนะทุกช่องทางอะนะครับ ไปดูแจ้งวัฒนะไหม
ได้แต่ว่าเขาบอกว่ามีคลิปสุขุมวิทบางนาแล้วก็คลิปด้วยนะที่คุณจตนะส่งมาไหนดูซิในแฟนเพจ
อืมนะครับอาส่งมาได้เลยครับ เป็นยังไงบ้าง
ใน ไลฟ์สดใช่ไหมคะ
อืมๆ
เดี๋ยวนะดิฉันพยายามเลื่อนดูอยู่
อะฮะขึ้นมายังครับ
ดิฉันจบอยู่ที่ผ่านพิภพลีลา
<chuckles>
นี่ไงคุณคลิปมาแล้วนะคะอันนี้สุขุมวิทบางนาใช่ไหม
อืม อืม
โอ้คุณจิตวิสุทธิ์
โอ้หนักนะ
นี่ที่ปัดน้ำฝนเบอร์3เลยไหมคะเนี่ยเท่าที่ดู
ดูน่าจะเป็นบางนาตราดนะครับแถวแยกบางนาเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ไหม โอ้หนักอยู่เหมือนกัน
เพราะเห็นด้านบนด่วนบูรพาวิถีอยู่อะนะครับแล้วก็สุขุมวิทเชื่อมต่ออะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะฝนตกลงมาหนักอะนะครับ
โอ้คุณขาฝั่งธนรัชดาท่าพระตลาดพลูฝนตกแล้วจ้านี่ทีมงานสพ 91ส่งภาพและคลิปมาให้ดูนะคะนี่
<chuckles> อืมนะครับ ครับ
อยากให้คุณผู้ฟังได้เห็นฝนตกหนักมากหนักจริงๆนะคะ
อืม นะครับ
จากระดับราชพฤกษ์ขาออกก็
หนักเหมือนกัน
ฝนตกแรงมากนะคะ
อืม ครับผม
โอ้โหคุณผู้ฟังดูได้นะคะเพราะว่าทีมงานลงในTwitter ของ FM91 Trafficpro แล้วด้วยนะคะ
อืม ก็จะลง คลิปบรรยากาศนะครับฝนตกเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพระราม3
ค่ะ
นะที่ฝนตกลงมาหนักนะครับ
นี่ส่งตรงจากคุณปิยดาแหล่งห้วยชัยนะคะทีมสฟ91นะบอกว่าตอนนี้ประชาชนรวมทั้งตัวเธอเองนะคุณนะ
อืม นะฮะ อยู่ที่ไหนครับ
ตกค้า
อ๋อครับ
งรอฝนหยุดอยู่บนสะพานทางเชื่อม BTS ตลาดพลูนะคะบันทึกภาพฝนที่ตกหนักเป็นแถวมาให้นี่แหละเราก็ได้นำมาบอกต่อคุณผู้ฟังด้วยนะคะทราบเป็นข้อมูลนะแถบนี้นะคะ
อืมครับ ครับ
โอ้โห BTS ตลาดพลูก็ตกเมื่อสักครู่ BTS บางหว้าก็ตกแล้วก็ข้างล่างเห็นแบบมีเหมือน
อืม
พื้นถนนเนาะน้ำก็เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้คือพื้นที่ด้านล่างนะคุณผู้ฟัง
อ๋อ น้ำอืมๆครับ
บนถนน
อา ขอดูแจ้งวัฒนะอีกนิดหนึ่ง
ปิดท้ายหน่อยปิดท้ายหน่อย
เดี๋ยวเพิ่มเติมให้อีก2เส้นทางนะครับตอนนี้แจ้งวัฒนะฝั่งขาออกก็ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
นะหลักสี่ศูนย์ราชการคลองประปานะถึงใต้ด่วนแจ้งวัฒนะนะครับก็ยังหนาแน่นอยู่ช่วงใต้ด่วนแจ้งวัฒนะออกไปนี่แหละ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะถึงเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ อีกหนึ่งจุดนี้ไม่พูดไม่ได้เลยยังมีปัญหาการจราจรอยู่นะฮะก็คือพหลโยธินฝั่งขาออก
ตรงไหนคะ
แถวโรงพยาบาลบีแคร์นะครับ
บีแคร์
ตรงไปอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
สะพานใหม่แถบนั้นเลยนะ
ใช่ใช่จากสะพานใหม่ออกไปทางรังสิตนะครับ
ค่ะ
จะมีปัญหาก็คือ อนุสรณ์สถานแห่งชาติเนี่ยกับปากทางลำลูกกาไม่มีน้ำท่วมขังนะ
อืม
ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับแต่ขึ้นสะพานไปแล้วเนี่ย
อืม ท่วม
ที่จะลงไปสี่มุมเมือง
ค่ะ
นะช่องทางขนานเนี่ยยังมีระดับน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรอยู่
อือหือ
นะครับช่องทางขนานนี้ก็ อาจจะผ่านได้ช้านะครับถ้าวิ่งช่องทางหลักได้นี่ก็จะดีกว่า
ค่ะ
ส่วนท้ายแถวนี้อยู่ตรงกิโลเมตรที่27
โอ้โห
แถวโรงพยาบาลบีแคร์
ค่ะ
นะฮะ ลำลูกกาเย็นนี้ก็รถเยอะนะครับก่อนขึ้นสะพานคลอง2ก็มีท้ายอยู่ตรงด้านหน้าสนามกีฬาทูปะเตมี
อือหือคุณฟังเสียงฝนสิ
นะครับ <chuckles> หนักเลยใช่ไหม
นี่เสียงฝนนะ
อืม
ที่ทีมงานเราส่งมานะแล้วก็บอกว่า
ครับ
รออยู่นะคะอาศัยชายคา BTS อยู่นะคะโอ้นะ
อืมนะฮะ
อ่ะน่าเห็นใจใครอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะทราบเป็นข้อมูลนะแล้วก็เดินทางกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะตรงจุดไหนที่หลบฝนได้ก็หลบฝนกันนะแต่ถ้าหนาแน่นก็ค่อยๆแบ่งปันกันเนาะคุณเนาะ
อืม หลบฝนก่อนอืม ค่อยๆไปนะฮะครับผม
ค่อยๆไปนะคะ
อืม
นะหมดเวลา
หมดเวลาพอดีโอ้ทำไมมันเร็วจังเลยครับเนี่ย
<laughs> นี่ฉันว่าเราก็เร่งแล้วนะเพราะว่าเห็นว่ามีข้อมูลเยอะมากไงแล้วก็นะใจจริงก็อยากจะเพิ่มเติมให้อีก
<chuckles> เหรอ อืม ครับผม
เพราะว่าหลายๆเส้นเลยตอนแรกเหมือนจะเบา
แต่มีปัญหาอยู่แต่ตอนนี้ก็ครอบคลุมไปเยอะเลยนะนะฮะก็จะมีปัญหาทางด่วนเดี๋ยวก็ไปเพิ่มเติมกับคุณชัยนุชิต
นะ ค่ะ ได้
นะฮะ
นะ
อืม
น่าเป็นห่วงอยู่หลายๆเส้นเหมือนกันแล้วก็
ครับผม
ฝนก็เริ่มมาแล้วตอนแรกเอ๊ะฝนจะไม่ตกหรอกนะอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวว่ากันต่อคุณผู้ฟังค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยู่เส้นทางไหนก็ตามนะเจอฝ
อืม ครับผม อืม
นตกรถติด ตกค้างอยู่
อืม
ไปไม่ได้นะคุณวันก่อนที่ฉันเห็นคลิป แล้วก็เห็นแถบรังสิตบ้านคุณน่ะ
อ๋อใช่ๆอืมๆ
ยืนรอคิวกัน 5 ทุ่มยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เพราะนั้นมันไปไม่ได้จริงๆเพราะ
ใช่ไหม
ขึ้นรถเมล์ไปก็ติดเพราะรถเมล์ก็ไปไม่ได้นะมันท่วมอะนะ
ใช่ไหมคะ นะเห็นยืนแถวต่อกันยาวเลย
ใช่ แต่ก็ดีก็มีรถของทางอบ
อาสาต่างๆ
จใช่ไหมอบตแล้วก็รถพี่ทหารก็ไปเข้าไปช่วยด้วย
ใช่นี่แหละก็เลยอ่ะอย่าให้บรรยากาศเป็นแบบนั้นเลยเนาะคุณเนาะนะจะได้กลับบ้านกันเร็วๆนะคะอ่ะแบ่งปันข้อมูลกันได้ทุกช่องทางของสฟ91ค่ะแฟนเพจ
นะครับ อืม ครับ อืม
Facebook Twitter TikTok YouTube นะคะ FM91 Trafficpro ขอบคุณทุกท่านเลยสำหรับทุกช่องทางนะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะคุณผู้ฟัง